เอาจริงๆนะพูดจากใจเลยก็คือบ้านเราเนี่ยครอบครัววงศรีชานะลูกเราเสียชีวิตคนในตระกูลเสียชีวิตนะหลานในตระกูลเสียชีวิตแล้วทำไมแม่สาถึงต้องถูกประนามคนข้างนอกประนามแม่สาไม่ว่าเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่รู้จักเราแล้วเขาก็ เขาไม่มีความรู้สึกจำเป็นที่จะต้องมาให้เกียรติเราหรืออะไรเราแม่สาเข้าใจความรู้สึกของคนข้างนอกที่เขาไม่รู้จักเรานะเพราะว่าเขาไม่ได้สัมผัสตัวเราเขาไม่ได้มีความผูกพันเขาไม่รู้จักเขาอยากเม้นอะไรเขาอยากไลฟ์สดด่าหรืออะไร ความผูกพันมันไม่มีแม่สาเข้าใจว่าพวกคุณก็พูดได้เพราะพวกคุณไม่ได้เคยสัมผัสกับเราไม่เคยรู้จักเราไม่เคยมีความผูกพันอะไรกับเราเลยอันนี้แม่สาเข้าใจได้ว่าคนนอกก็คือคนนอกมันย่อมไม่มีความรู้สึกห่วงใยผูกพันหรืออะไรเขาทำได้เขาพูดได้แต่ว่าคนที่เคยอยู่ด้วยกันกินด้วยกันใช้ชีวิตลำบากอะไรอะไรด้วยกันเนี่ยนะ นอนด้วยกันหัวชนกันตีกันในที่นอนเล่นกันตีลังกากันอะไรแบบเด็กๆนะนั่งรถไถไปไหนมาไหนด้วยกัน ทำไมเวลาที่ลูกเราตายอ่ะคนในบ้านเราเสียชีวิตทำไมต้องมาโดนคนในครอบครัวประณาม ถ้าดูให้ลึกๆจริงๆแล้วแม่สาทำอะไรผิดทำอะไรเลวร้ายอ่ะ
เหนื่อยใจแทน
ไม่น่าเชื่อสิ่งที่แม่สาไม่น่าเชื่อแล้วก็อึ้งแล้วก็ทึ่งแล้วก็ระอาก็คือเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวที่เมื่อก่อนเราเคยแบบอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขนะแซมครอบครัวแม่สาเป็นครอบครัวที่มีลูก5 คนที่มีความสุขอ่ะคิดดูว่า กินข้าวเวลากินข้าวนะเราก็อยู่กันแบบว่า ไม่ถึงกับกัดก้อนเกลือกินหรอกแต่ว่าบางครั้งมีกับข้าวมีมากมีน้อยเราก็กินด้วยกันกินจนอิ่มนะกินด้วยกันไม่ถึงไม่ได้ลำบากถึงขั้นไม่มีอะไรจะกินแต่ว่าพวกเราก็อยู่ด้วยกันก็กินด้วยกันเล่นด้วยกัน นะมีทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันบ้างแต่ไม่ถึงกับหัวร้างข้างแตกอะไรแบบนี้นะ แล้วพอมาตอนนี้น่ะ มันต้องทำกันถึงขนาดนี้เลย สิ่งที่ไม่สาคิดไม่ถึงแล้วก็รับไม่ได้ก็คือมันเป็นแบบเนี้ย นะ น้องชมพู่ที่ลูกเป็นลูกของแม่สาเองเสียชีวิต แล้วทำไม มันถึงต้องเป็นแบบนี้ เพราะแม่สาเป็นคนเลวจนถึงขั้นที่ว่าลูกต้องตายเพราะเราเป็นคนเลวเหรอ ที่ลูกเราต้องตายเพราะเราเป็นคนเลวเพราะเราเป็นคนไม่ดีเหรอ มัน บอกไม่ถูกอ่ะ คือรับไม่ได้ในสิ่งที่ต้องมาเจออะไรกับครอบครัวแบบนี้ พี่จอยสวัสดีค่ะ คุยหลังไมค์พี่วิลาวัน พี่เป็นใครเนาะ เคยคุยกับแม่สาไหมเนี่ย บางครั้งก็เครียดจนแบบพี่วรจิตสวัสดีค่ะบางครั้งเรารับไม่ได้กับสิ่งที่ต้องเผชิญ ไม่ใช่รับไม่ได้กับคำหยาบคายคำพูดหยาบคายหรือว่าคำพูด ประนามนะแต่รับไม่ได้กับ ส่วนลึกของจิตใจที่เป็นต้นเหตุของการประนามนะประนามแม่สา นะ รับไม่ได้กับตรงนั้นมากกว่าว่าคนในครอบครัวเรามันเป็นได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ พวกถ้อยคำหยาบคายอะไรพวกนี้ พี่แจ็คหวัดดีค่ะถ้อยคำหยาบคายหรือว่าการกล่าวหาเรา อะไรต่างๆรับได้นะคะแม่สารับได้ว่า เขาต้องการจะสื่อสิ่งนี้ แต่ว่าสิ่งที่รับไม่ได้ก็คือทำไมต้องทำขนาดนี้ในเมื่อก่อนพวกเราก็เคยอยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันจนก็อยู่ด้วยกันเล่นดินเล่นโคลนกินข้าวแบบ บ้านๆนะ มีป่นปลาดุกมีน้ำพริกปลาดุกมีอะไรมีน้อยกินน้อยมีอะไรก็กินด้วยกันมีขนมอันนึงก็แบ่งกันทุกคนอ่ะ พ่อแม่เราก็สอนให้แบ่งปันกันแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วทำไม เหตุการณ์น้องชมพู่เสียชีวิตถึงครอบครัวของแม่สาเนี่ยที่แยกออกมาเป็นวงศรีชาทำไมถึงต้องมาโดนอะไรขนาดนี้มันรับไม่ได้ตรงที่ว่าเราทำอะไรผิดอ่ะ แม่สามองว่าทำไมเราต้องโดนแบบนี้ไม่เข้าใจว่าสาวิตรีทำอะไรผิดต่อครอบครัว เอาจริงๆนะพูดจากใจเลยก็คือบ้านเราเนี่ยครอบครัววงศรีชานะลูกเราเสียชีวิตคนในตระกูลเสียชีวิตนะหลานในตระกูลเสียชีวิตแล้วทำไมแม่สาถึงต้องถูกประนามคนข้างนอกประนามแม่สาไม่ว่าเลยค่ะเพราะว่าเขาไม่รู้จักเราแล้วเขาก็ เขาไม่มีความรู้สึกจำเป็นที่จะต้องมาให้เกียรติเราหรืออะไรเราแม่สาเข้าใจความรู้สึกของคนข้างนอกที่เขาไม่รู้จักเรานะเพราะว่าเขาไม่ได้สัมผัสตัวเราเขาไม่ได้มีความผูกพันเขาไม่รู้จักเขาอยากเม้นอะไรเขาอยากไลฟ์สดด่าหรืออะไร ความผูกพันมันไม่มีแม่สาเข้าใจว่าพวกคุณก็พูดได้เพราะพวกคุณไม่ได้เคยสัมผัสกับเราไม่เคยรู้จักเราไม่เคยมีความผูกพันอะไรกับเราเลยอันนี้แม่สาเข้าใจได้ว่าคนนอกก็คือคนนอกมันย่อมไม่มีความรู้สึก ห่วงใยผูกพันหรืออะไรเขาทำได้เขาพูดได้แต่ว่าคนที่เคยอยู่ด้วยกันกินด้วยกันใช้ชีวิตลำบากอะไรอะไรด้วยกันเนี่ยนะ นอนด้วยกันหัวชนกันตีกันในที่นอนเล่นกันตีลังกากันอะไรแบบเด็กๆนะนั่งรถไถไปไหนมาไหนด้วยกัน ทำไมเวลาที่ลูกเราตายอ่ะคนในบ้านเราเสียชีวิตทำไมต้องมาโดนคนในครอบครัวประณาม ถ้าดูให้ลึกๆจริงๆแล้วแม่สาทำอะไรผิดทำอะไรเลวร้ายอ่ะ สิ่งที่แม่สารับไม่ได้ก็คือตรงนี้รู้สึกว่า มันละอามันรับไม่ได้ตรงนี้มากกว่าสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อออกมาคิวเต้หวัดดีครับคิวเต้ดู สิ่งที่พวกเขาสื่อออกมาไม่ว่าจะเป็นคำพูดหยาบคายคำพูดประณามอะไรแบบเนี้ย ตอนแรกก็รับไม่ได้ค่ะแต่พอตอนหลังเข้าใจว่าเขาต้องการจะสื่อเพื่อให้เราเจ็บปวด เรากลับมาคิด อีกในมุมหนึ่งว่าทำไมพวกคุณถึงอยากให้เราเจ็บปวดมากกว่าว่าเราทำอะไรผิดเรา ถึงขั้นแบบว่าคนในบ้านในครอบครัวถึงอยากให้เราเจ็บปวด ดิ้นตาย มันไม่เข้าใจตรงนี้มากกว่าว่าเราทำอะไรผิด ประมาณว่าฉันเลวยังไงอะไรประมาณนี้นะ จริงนะตั้มนะ มันรับไม่ได้ว่าเฮ้ย คือลูกฉันตายนะ ทำไมต้องอยากฆ่าเราทั้งเป็นอันนี้ใช้คำว่าฆ่าทั้งเป็นได้เลยนะ ลูกเราตายนี่เราก็ช้ำพอแล้วนะแล้วทำไมคนในบ้านนี้ถึงขั้นแบบว่าจะฆ่ากันให้ตายทั้งเป็นเลยสาวิตรีทำอะไรผิดอ่ะ ผิดถึงขั้นแบบถึงขั้นต้องมาทำแบบนี้เลยเหรอ คือมันหนักเกินไปจนเราทำใจรับไม่ได้ว่า คนในบ้านทำไมทำกันขนาดนี้ จ้าน้องคิวเต้ใช่ แม่ก็ไม่กลับไปในบ้านอีกแล้วแหละแม่คิดว่าแม่จะไม่หันหลังกลับไปในครอบครัวอีกแล้วแต่ว่ามันมาอธิบายให้ FC ฟังว่า เรารู้สึกยังไงนะเรารู้สึกยังไงกับคนในครอบครัวตอนนี้นะ ถ้าถามว่าจะกลับไปไหมก็ไม่กลับไปค่ะแต่ว่า บุพการีนะถ้าถึงวันไหนที่ ต้องได้ยื่นมือเข้าไปช่วยอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีนะคะสำหรับบุพการีนะ ถ้าถามตอนนี้ก็คือถ้าถามว่าอยากกลับเข้าไปในครอบครัวไหมอะไรไหมไม่อะนะบอกเลยว่าเจ็บปวดอย่างสุดซึ้ง ขอบคุณค่ะน้องแซน พี่ทกรหวัดดีค่ะ ไม่เข้าใจว่าทำไมทำกันถึงขนาดนี้ทุกอย่างที่น้องๆเอาออกมาพูดว่าแม่สาเป็นคนแบบนั้นแม่สาเป็นคนแบบนี้ คือพูดเพื่อ อะไรคะ เข้าใจว่าพูดเพื่อให้เราเจ็บช้ำน้ำใจพูดเพื่อให้เราดิ้นตายเข้าใจว่าพูดเพื่อสิ่งนี้แต่สิ่งที่แม่สาคาใจก็คือทำไมอ่ะทำไมถึงทำแบบนี้ รู้ว่าสิ่งที่พูดอ่ะพูดให้เราเจ็บใจพูดให้เราดิ้นตายแต่อยากรู้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะ อยากรู้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้ สิ่งที่พวกเขา ว่าแม่สานะสิ่งที่พวกเขาว่าแม่สา ทั้ง เรื่องพฤติกรรมส่วนตัวอะไรต่างๆของแม่สาที่เขาพูดออกมา รู้ว่าเขาต้องการพูดให้เราดิ้นตายหรือว่าเจ็บช้ำน้ำใจแต่อยากรู้สาเหตุว่าทำไมถึงพูด เพราะสาวิตรีเป็นคนเลวเหรอเพราะสาวิตรีเป็นคนที่ ไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงเนอะ แม่สาก็เป็นคนธรรมดาเหมือนชาวบ้านทั่วไปนะขับรถสิ่งที่เขาพูดถึงก็คือขับรถไปขับรถมานะ อะไรอีกอะ ขี้อิจฉา ความขี้อิจฉาของแม่สาไปทำร้ายน้องๆหรือเปล่า ความขี้อิจฉาของแม่สาที่น้องๆพูดอะทำร้ายคนในครอบครัวหรือเปล่าป้านายหวัดดีค่ะ แม่สาขี้อิจฉาแล้วยังไงอะขี้อิจฉาแล้วทำให้ใคร ต้องมา ต้องใช้คำว่ายังไง นะ บอกไม่ถูกคือไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องอยากให้สาวิตรีเจ็บปวด ทุกอย่างคือบททดสอบแม่สาว่าแม่สาผ่านมันมาแล้วแหละแสมนะแม่ว่าแม่ผ่านมันไปได้แต่แค่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้เพื่อ ทำแบบนี้เพื่ออะไร นะ